จังหวัดเชียงราย โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงราย ขอนำเสนอผลการดำเนินงานสำคัญ ตามนโยบายต่างๆ ของกระทรวงมหาดไทยดังนี้ ผลการดำเนินงานการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปฐ จังหวัดเชียงรายประจำปีงบประมาณ 2566 มีเป้าหมายการจัดเก็บข้อมูลจปฐรวมทั้งสิ้น 278,582 ครัวเรือน มีครัวเรือนที่ได้รับการอัปโหลดข้อมูลเข้าสู่ระบบโปรแกรมจัดเก็บและบันทึกข้อมูลจปฐจำนวน 70,794 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 25.41% สำหรับปัญหาที่พบในการจัดเก็บข้อมูลจปฐปี 2566 1. มีการจัดเก็บข้อมูลผ่านเว็บไซต์ พบปัญหาระบบเซิร์ฟเวอร์ โปรแกรมบันทึก และประมวลผลข้อมูลจปฐไม่รองรับการใช้งานของผู้ใช้งานจำนวนมาก 2. การจัดเก็บข้อมูลผ่านแอปพลิเคชัน มีปัญหาติดตั้งนาน ทำให้ผู้บันทึกส่วนใหญ่ เลือกบันทึกผลผ่านระบบเว็บไซต์ ซึ่งสะดวกในการใช้งานมากกว่า 3. การบันทึกข้อมูลผ่านโปรแกรมจปฐที่ติดตั้งบนคอมพิวเตอร์ Windows App มีขั้นตอนที่ซับซ้อน ทำให้ผู้จัดเก็บไม่สามารถติดตั้งโปรแกรมได้เอง ซึ่งจังหวัดได้ให้การสนับสนุนติดตั้งผ่านโปรแกรมควบคุมระยะไกล AnyDesk 4. ในช่วงที่ระบบมีการปรับปรุงทำให้ข้อมูลที่บันทึกไว้ในแอปพลิเคชัน และเว็บไซต์สูญหายโดยไม่สามารถกู้คืนข้อมูลได้ 5. ระบบบันทึกและประมวลผลข้อมูลจปฐยังไม่สามารถออกรายงานที่ถูกต้องได้ ไม่ตรงกับข้อมูลที่บันทึกไว้ แนวทางการแก้ไขปัญหา สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงราย ได้ติดตามผลการดำเนินงานเป็นประจำทุกวัน และให้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ มอบหมายเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกคน ติดตามสนับสนุนการดำเนินงาน บันทึกข้อมูลแก่อาสาสมัครจัดเก็บข้อมูลจปฐอย่างใกล้ชิด ผลการขับเคลื่อนการส่งเสริม และสนับสนุนการสวมใส่ผ้าไทย สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงราย ได้ดำเนินโครงการพัฒนาต่อยอด ผ้าลายพระราชทาน และผ้าอัตลักษณ์จังหวัดเชียงราย โดยมีโมเดลและผลการดำเนินโครงการดังนี้ 1. การจัดทำฐานข้อมูลผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปประเภทผ้าและเครื่องแต่งกาย รวมทั้งสิ้น 688 กลุ่ม 2. สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงราย ได้จัดทำโครงการส่งเสริมการใช้และสวมใส่ผ้า อัตลักษณ์อาภรณ์นครเชียงราย ใต้ร่มพระบารมี ต่อยอดโครงการสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดิน โดยการค้นหาเก็บรวบรวมข้อมูลผ้าลายอัตลักษณ์เชียงราย และดำเนินการออกแบบลวดลายผ้าและเครื่องแต่งกายจังหวัดเชียงราย จึงได้ลายเชียงแสนหงส์ดำและสีม่วงเชียงราย 3. การส่งเสริมปลูกพืชวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตผ้า โดยมีพื้นที่ดำเนินการคือ บ้านหาดบ้ายหมู่1และบ้านหาดทรายทองหมู่ที่ 8 ตำบลริมโขง และชุมชนไทยลื้อศรีดอนชัย อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย โดยได้รับการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ฝ้าย จากท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย 4. ส่งเสริมการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้พืช และสมุนไพรให้สี ที่ใช้ย้อมผ้าสีธรรมชาติ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงของ จะดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนการจัดตั้งศูนย์ ภายในปลายเดือนมีนาคม 2566 ณ กลุ่มสตรีทอผ้าสีดอนชัย ตำบลศรีดอนชัย อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย 5. ส่งเสริมการแปรรูปลายผ้าพระราชทาน ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัย โดยได้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ในการดำเนินโครงการเชียงรายแฟชั่น to the World กับสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือ จังหวัดเชียงราย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นการเฟ้นหาที่สุดของนักออกแบบแฟชั่นดีไซน์รุ่นใหม่ 6. ส่งเสริมการตลาดออฟไลน์ ออนไลน์ ผู้ผลิตผู้ประกอบการ ผ่านช่องทางการตลาดในทุกระดับ 7. รณรงค์การใช้และสวมใส่ผ้าไทย เช่น ผ้าไทยใส่ให้สนุกตลอดปี และใส่ผ้าอัตลักษณ์จังหวัดเชียงราย เชียงแสนหงส์ดำ ม่วงเชียงราย ทุกวันพฤหัสเป็นต้น 8. การจัดนิทรรศการประชาสัมพันธ์ ลายผ้าพระราชทาน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวโรกาสสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 36 พรรษา วันที่ 8 มกราคม 2566 ผลการขับเคลื่อนการบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จังหวัดเชียงราย โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงราย ได้จัดทำโมเดล 345 กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อใช้ในการบริหารงานกองทุน และบริหารจัดการหนี้ โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ ในปีงบประมาณ 2566 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงราย ได้รับการจัดสรรงบประมาณ 15,324,890 บาท แยกเป็นหมวดดังนี้ งบบริหาร 2,794,890 บาท งบเงินอุดหนุน 1,530,000 บาท และงบเงินทุนหมุนเวียน 11 ล้านบาท ผลการเบิกจ่ายกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประจำวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 งบบริหารเบิกจ่ายแล้ว 1,189,962 บาท คิดเป็นร้อยละ 42.58% งบอุดหนุนเบิกจ่ายแล้ว 100,000 บาท คิดเป็นร้อยละ 6.54% งบเงินทุนหมุนเวียนเบิกจ่ายแล้ว 2,745,000 บาท คิดเป็นร้อยละ 24.95% ผลการบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดเชียงราย ประจำวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 ในปีงบประมาณ 2556 ถึงปีงบประมาณ 2566 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงราย ได้พิจารณาอนุมัติโครงการทั้งสิ้น 2,152 โครงการ เป็นเงินทั้งสิ้น 281,142,803 บาท ได้รับชำระคืนแล้ว 1,590 โครงการ เป็นเงินทั้งสิ้น 232,949,046 บาท 79 สตางค์ ปัจจุบันคงเหลือโครงการที่ต้องบริหารจัดการจำนวน 562 โครงการ เป็นเงิน 48,193,756 บาท 21 สตางค์ แยกเป็นหมวดในการบริหารจัดการดังนี้ หนี้ที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระ เป็นเงิน 41,657,490 บาท 23 สตางค์ หนี้เกินกำหนดชำระเป็นเงิน 6,056,191 บาท 98 สตางค์ ดำเนินคดีจำนวน 7 โครงการ เป็นเงิน 480,074 บาท